วันนี้เรามารู้จักอีกหนึ่ง business ของธุรกิจ Happy Franchise นะครับ หากท่านใดเคยได้รับชม Shark Tank Thailand นะครับ Happy Franchise เป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการที่มีธุรกิจโกดังให้เช่า วันนี้ผมจะพามาให้รู้จักอีกธุรกิจหนึ่งของ Happy Franchise ซึ่งเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างโกดังสำเร็จรูป ซึ่งผมเป็นหนึ่งในตัวแทน Happy Franchise ภายใต้ชื่อ Aplus Warehouse ด้วยความชำนาญในการก่อสร้างนะครับ มีประสบการณ์ในงานก่อสร้างโกดังสำเร็จรูปหนึ่งใน Key Success ของงานก่อสร้างนะครับก็คือความรวดเร็ว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือเรื่องของความแข็งแรงหรือว่าคุณภาพของงานนะครับ เราเล็งเห็นความสำคัญของสองหัวข้อดังกล่าว เพื่อตอบสนองการก่อสร้างตามวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิศวกรรมก่อสร้างนะครับ โดยที่ลูกค้าสามารถมั่นใจไว้วางใจในงานก่อสร้างของเรา ด้วยประสบการณ์ที่มีมานานกว่า สิบเจ็ด ปี เราควบคุมคุณภาพได้อย่างเหนือกว่า ด้วยความรวดเร็วและสะดวกในการก่อสร้าง เราจึงสร้างได้หลากหลายรูปแบบตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้า หรือว่าโรงงานสำเร็จรูป เมื่อเซ็นสัญญากับทางเรา นั่นหมายถึงว่าคุณทำสัญญากับผู้ผลิตโดยตรง ซึ่งของเรามีงานรับประกันโครงสร้างระยะเวลา สิบ ปี เลือกโกดังสำเร็จรูปของทาง Happy Warehouse แล้วคุณจะเข้าใจความแตกต่างที่คุ้มค่า สวัสดีครับ